นิทานเรื่อง นางเงือกสาวลูน่ากับความรักแรกบนฝั่ง ในมหาสมุทรอันลึก มีนางเงือกสาวชื่อ ลูน่า ผู้เบื่อหน่ายกับชีวิตใต้ท้องทะเล ลูน่าฝันถึงโลกมนุษย์ ซึ่งเธอได้ยินเรื่องราวจากนกนางนวลว่ามีแสงแดดส่องสว่าง หาดทรายขาว และการใช้ชีวิตที่หลากหลาย วันหนึ่ง ลูน่าตัดสินใจครั้งสำคัญ เธอว่ายน้ำไปหาพ่อมดแห่งมหาสมุทรผู้ซึ่งสามารถทำให้เธอกลายเป็นมนุษย์ได้ แต่พ่อมดกล่าวว่า หากเจ้าอยากใช้ชีวิตบนบก เจ้าต้องยอมสูญเสียเสียงของเจ้า เพราะนางเงือกไม่อาจนำสิ่งที่เป็นความพิเศษของท้องทะเลขึ้นไปได้ แม้จะรู้ว่าการเสียเสียงนั้นจะทำให้เธอสื่อสารได้ยาก แต่ความฝันและความอยากรู้อยากเห็นทำให้ลูน่าตอบตกลง เมื่อเธอกลายเป็นมนุษย์แล้ว ลูน่ารู้สึกถึงอิสระที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด แต่กลับต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยว เพราะไม่สามารถพูดกับผู้คนได้ เธอจึงเลือกทำงานขายผลไม้ริมชายหาดแทนการพูด โดยหวังว่าจะได้พบเพื่อนใหม่ๆที่เข้าใจเธอ วันหนึ่ง เธอพบกับชายหนุ่มชื่อ ต้น ผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นและใจดี ต้นมักแวะมาซื้อผลไม้จากเธอและพยายามพูดคุย ลูน่ารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ต้นมีให้ แม้เธอไม่สามารถตอบโต้ด้วยคำพูด แต่ต้นกลับไม่รังเกียจความเงียบของเธอ เขายังคงคุยกับเธอและพาเธอไปทำความรู้จักกับสิ่งต่างๆบนบก การใช้ชีวิตบนบกไม่ได้ง่ายสำหรับลูน่า เธอต้องเรียนรู้การเดินอย่างระมัดระวังเพราะขาใหม่ของเธอยังไม่แข็งแรง และเธอต้องคอยพึ่งพาต้นในการสื่อสารกับคนอื่นๆ บางครั้งเธอรู้สึกเสียใจ และคิดถึงทะเลที่เป็นบ้านเกิดที่เธอทิ้งมา แต่ทุกครั้งที่เธอเห็นรอยยิ้มของต้น เธอก็รู้สึกว่าความท้าทายเหล่านี้คุ้มค่า เมื่อเวลาผ่านไปต้นเริ่มเข้าใจลูน่ามากขึ้น เขารู้ว่าลูน่ามีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ เขาจึงเปิดใจถามเธอเกี่ยวกับความลับที่เธอเก็บไว้ ลูน่าไม่สามารถบอกความจริงด้วยคำพูดได้ แต่เธอก็พยายามอธิบายผ่านการเขียนและสัญลักษณ์ต่างๆ จนต้นได้รู้ว่าเธอเคยเป็นนางเงือกที่เสียสละเสียงของเธอเพื่อใช้ชีวิตบนบก ต้นรู้สึกทึ่งในความกล้าหาญและการเสียสละของลูน่า เขารู้ว่าเธอยอมสละเสียงของเธอ เพราะความฝันและความรักที่เธอมีต่อต้น ต้นบอกลูน่าว่า ไม่ว่าจะเป็นใครหรือมาจากที่ใด ข้ารักเจ้าในแบบที่เจ้าเป็น ความรักที่แท้จริงของต้นทำให้ลูน่ารู้ว่าเธอได้พบสิ่งที่เธอแสวงหามาตลอด แม้จะต้องสูญเสียเสียงและเผชิญกับความยากลำบากมากมาย ลูน่าก็พบว่าความรักและการใช้ชีวิตบนบกทำให้เธอมีความสุขอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน เธอและต้นใช้ชีวิตร่วมกัน ช่วยกันสร้างครอบครัวที่อบอุ่น และลูน่าก็ได้รับความเคารพจากชาวบ้านในฐานะแม่ค้าที่เข้มแข็งและมีความฝัน